ชานม ไปไหนนะ ไปไหน ไหน จะเอ๋ เมื่อกี้จะไปไหนจะหนีเที่ยวใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย จะหนีเที่ยวใช่ไหม อ่ะแล้ว เร็ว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 